รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2568 นะครับ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากๆเลยนะครับเนื่องจากจะมีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์เป็นประธานแห่งความสิริมงคลเป็นความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยจะมีการย้ายราศีตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับคือดาวพฤหัสจะย้ายตั้งแต่วันที่2ตุลาคมแล้วการย้ายราศีในครั้งนี้นะครับจะได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาอุดอีกด้วย คำว่ามหาอุดเนี่ยหมายถึงส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยจะส่งกำลังนะครับความดีงามความเจริญรุ่งเรืองให้กับทุกลัคนาเลยทีเดียวและการย้ายในครั้งนี้ถือเป็นรอบใหญ่ในรอบ12ปีเลยนะครับเพียงแต่ว่าการย้ายในครั้งนี้จะมีผลสัก3เดือนเท่านั้นนะเพราะว่าดาวพฤหัสเมื่อย้ายมาเป็นมหาอุดแล้วประมาณ3เดือนวันที่23ธันวาคมก็จะย้ายกลับไปที่ราศีมิถุนนะครับฉะนั้น3เดือนนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกลัคนาเลยและอาจารย์ได้ทำคลิปนะครับดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้เนี่ยนะไว้เรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูในช่องได้เลยนะครับเป็นดาวพฤหัสย้ายแล้วเจาะลึกทุกลัคนาเลยทีเดียวนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็มีดาวอื่นๆดาวสำคัญเนี่ยจะโคจรได้ตำแหน่งพิเศษเป็นเกษตราธิบดีนะแล้วก็จะส่งกำลังส่งผลดีต่างๆมากมายนะครับทำให้3เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับใครที่เหนื่อยอยู่ก็จะคลี่คลายใครที่กำลังกังวลใจอะไรต่างๆนะครับมันก็จะผ่อนคลายไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและดีขึ้นนะครับส่วนใครที่มีความกังวลนะครับว่าการย้ายครั้งนี้มันจะส่งผลดีกับเราหรือเปล่าสิ่งที่อาจารย์พูดทั้งหมดนี้นะครับยังเป็นดาวจรนะดาวจรก็คือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆนะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนแต่เมื่อดาวพฤหัสย้ายไปแล้วจะไปส่งผลบวกจะไปส่งผลลบหรืออย่างไรอันนี้ก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะครับถึงจะรู้ว่าดาวเมื่อย้ายแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อดวงชะตาของเราเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับและดาวพฤหัสนะครับก็ถือเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ในวันที่13ตุลาคมนี้นะครับอาจารย์จะมีการจัดพิธีไหว้ครูบูชาครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับเป็นพิธีไหว้ครูบูชาครูประจำปีใครที่อยากจะเข้ามาร่วมพิธีในวันงานอาจารย์ก็จะมีการเจิมณวิเศษให้เป็นสิริมงคลเพื่อรับกำลังจากดาวพฤหัสตัวแทนแห่งครูบาอาจารย์แล้วก็จะมีการครอบเศียรครูให้เป็นสิริมงคลกับลูกศิษย์ทุกคนใครที่สนใจอยากร่วมพิธีก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ 13 ตุลาคม 2568 แรม 6 ค่ำเดือน 11 เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ธำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่
และเหมือนเดิมนะครับในทุกๆคลิปของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะครับเนื่องจากว่าคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากนะครับเนื่องจากราศีเนี่ยจะใช้เพียงวันที่เกิดกับเดือนเกิดความแม่นยำมันจะน้อยนะครับแต่ถ้าคำว่าลัคนาเนี่ยมันใช้ถึง5เรื่องเลยก็คือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาเป็นลัคนานะครับตรงนี้จะมีความแม่นยำถึง 90% เลยเช่นยกตัวอย่างนะครับตัวอาจารย์เองเนี่ยเกิดวันที่31พฤษภาก็คือราศีพฤษภ เวลาจะดูดวงนะต้องดูด้วยลัคนาพอผูกลัคนาเสร็จแล้วมันกลายเป็นลัคนากันอย่างเงี้ยเวลาดูดวงก็ต้องไปดูที่กันนะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ลัคนานะอาจารย์แนะนำก็ติดต่อไปได้ที่ Line Open Down นะครับลัคนากรกฎตุลาคม 2568 นะครับ ชาวลัคนากรกฎเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์นะครับจะมีการโคจรในเดือนนี้เนี่ยถือว่าได้กำลังที่ดีทีเดียว และที่สำคัญที่สุดนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสที่จะย้ายเข้ามากุมดวงชะตาเนี่ยตรงนี้จะส่งผลแบบพลิกชีวิตชาวลัคนากรกฎเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าจะดีทั้งการงานดีทั้งการเงิน ดีทั้งการสนับสนุนได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือจะนำพาสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ยังมีการสนับสนุนจากครอบครัวมีกำลังใจมีโอกาสทางสังคมนะครับถือว่าเดือนนี้เป็นความโดดเด่นพิเศษจริงๆเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญจะย้ายเข้ามาในลัคนาของชาวกรกฎนะครับเป็นการย้ายในรอบ 12 ปีที่จะได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดมหาอุดหมายถึงจุดที่สว่างที่สุดของดวงดาวก็จะส่งกำลังให้ลัคนานะครับฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือนนี้ชาวลัคนากรกฎเนี่ยถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับโดดเด่นทีเดียว เรื่องของการงานเนี่ยนะครับเดือนตุลาคมนี้ จะถือเป็นโอกาสดีมากๆที่ชาวลัคนากรกฎเนี่ยจะได้โชว์ศักยภาพของตนเองได้แสดงศักยภาพของเราได้เต็มที่นะครับและยิ่งปลายเดือนเนี่ยนะครับสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะได้รับข่าวดีอีกบางคนมีข่าวดีที่รอคอยบางคนได้ลงทุนใหม่ๆบางคนเกิดการขยับขยายงานอะไรพวกนี้นะตรงนี้ส่งผลดีมากๆนะครับแล้วก็ ในเดือนนี้จะได้รับคำชมจากผู้ใหญ่อีกนะเพียงแต่ว่าอาจจะงานหนักขึ้นหน่อยนะแต่ถือว่า ภาพรวมดีนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ ชาวลัคนากรกฎเนี่ยการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีมากเลยได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่แวดล้อมอย่างนี้นะครับงานสร้างเงินเงินสร้างงานจะส่งผลดีเลยเพียงแต่ว่ารายจ่ายเดิมๆก็ยังมีอยู่แต่ยังดีที่มีเงินเข้ามาให้เราได้จ่ายนะครับตรงนี้ก็โดดเด่นมากบางคนนะได้เงินมาแล้วนำเงินไปลงทุนระยะยาวได้อีกมีผลเพื่อที่จะเป็นแหล่งรายได้ของเราในอนาคตนะครับตรงนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับเพียงแต่ว่าให้บริหารจัดการให้ดีแล้วกันเพราะตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเป็นนิดนิดหมายถึงอ่อนกำลังลดน้อยถอยลงนะบางคนได้เงินอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือบางคนจะลงทุนก็อาจจะต้องแบ่งจัดสรรเอาไว้นะอาจจะเป็นไปตามแผนแบบที่ยังไม่ 100% อย่างเงี้ยนะครับ ความรักนะครับคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบเจอจากการแนะนำไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวแนะนำนะก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ค่อยๆดูใจไปนะ คนมีคู่นะครับความสัมพันธ์เนี่ยก็ถือว่าอบอุ่นดีนะแล้วก็มีการรับฟังกันมากขึ้นต้องเน้นให้เวลาแก่กันมากขึ้นแบบนี้จะช่วยให้ดวงของความรักจะดีมากทีเดียวนะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว สุขภาพนะครับให้ระมัดระวังการอ่อนเพลียการแบกภาระทางจิตใจนะชาวลัคนากรกฎเนี่ยถือว่าผ่านเหตุการณ์กระทบใจอย่างสะบักสะบอมมาเรียบร้อยแล้วนะมันอาจจะเป็นการแบกภาระทางจิตใจต่างๆแต่จิตใจเนี่ยมันจะนำไปสู่อาการทางร่างกายได้ฉะนั้นก็ให้พยายามพักผ่อนคลายเครียดอย่างเงี้ยนะครับนั่งสมาธิบ้าง ข้อควรระวังนะครับ หากมีการตัดสินใจเรื่องการเงินในเดือนนี้ ให้ปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้รู้ปรึกษาครูบาอาจารย์อะไรต่างๆนะครับจะส่งผลดีต่อดวงชะตานะจะได้ไม่กระทบ วิธีเสริมดวงนะครับให้ชาวลัคนากรกฎเนี่ย สวดบูชามนต์คาถาเทวดานพเคราะห์นะเป็นการสวดมนต์คาถาบูชาเทวดานพเคราะห์นะบูชาทุกดวงเลยนะตรงนี้จะส่งเสริมดวงชะตาได้ดีมากนะอยู่ในหนังสือสวดมนต์เล่มสีแดงที่อาจารย์แจกไปใครยังไม่มีก็ขอรับได้นะครับที่ Line @OpenDown นะ เลขมงคลประจำเดือน 87134 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ได้เข้ามาชมคลิปแล้วก็ส่งกำลังใจให้อาจารย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือใครอยากพูดคุยกันสดๆอาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแล้วก็จะนำสวดมนต์สืบชะตาใหญ่นะครับแล้วก็มีนำขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วยฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะใครที่สนใจก็อย่าลืมมาติดตามในไลฟ์สดมาพูดคุยกันได้นะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown